สวัสดีค่ะ อันนี้ถุงพรณีนะคะ อยากจะมาแนะนำให้รู้จักพี่เบลนิดนึง พี่เบลอยากจะมาแชร์ผลลัพธ์จากการที่ใช้ผลิตภัณฑ์นิดนึง อ่า
อ๋อค่ะเบลค่ะ ก็คือ
พี่เบลเป็นอะไร
เป็นภูมิแพ้ค่ะ
ที่เป็นภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้คือกินยามาหลายอย่างก็ยังหน้ามืดเวียนหัวอยู่
อืม
ก็พอดีมาลองกินตัวเนี้ยค่ะ
กินตัวนี้ใช่ไหมคะ อืม
เอ่อ
รีเซิร์ฟ
รีเซิร์ฟ
อืม
ก็คือเวลาโดนฝนไม่ได้อยู่ไฟแรงโดนฝนก็จะเวียนหัวปวดหัวไม่สบายก็กินทารินอนก็คือไปไหนจะพกเป็นแผงๆเลย แต่พอมากินตัวเนี้ยค่ะ สักระยะหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็เดือนหนึ่งพอดี ก็ทุกอย่างไม่ต้องกินแล้วยา
ถึง คิดถึงตกเฟรม
ไม่ต้องกินยาเลยค่ะ
อา
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินยาเลยค่ะ
ไม่ต้องกินยาเลย
นอนตีหนึ่งตื่นหกโมงทุกวันทำงานสบายเลย
อืม
เออโอเค
อืม
แล้วพี่ทานทานตัวนี้ตัวเดียว
แล้วก็ ตัวนี้แล้วก็บางทีเวียนหัวก็จะกินตัวเนี้ยค่ะ
อันนี้ด้วยใช่ไหมคะ อืม
ชอบชอบหน้ามืดเวียนหัว เป็นแบบเป็นความดันต่ำด้วย
อืมความดันต่ำด้วย
เอ่อถ้า พอเวียนหัวเสร็จก็จะกินตัวนี้ ก็ก็คือเนี่ย ฉีกแล้วก็กินเลยเทใส่ปากแล้วก็กระดกด้วยน้ำป๊วกป๊วกป๊วกเสร็จเลย
อ๋อ แบบทาน
กิน หายปวดหัวเลยกินแบบง่าย แล้วพอดีก็เลยสงสารแม่เพราะแม่เขาอยู่ต่างจังหวัด
อืม อืม
เขาต้องไปทำไร่ทำนาก็เลยส่งไปให้เขากินทั้งครอบครัวเลย แม่เขาก็เลยพกเช้าเขาก็กินตัวนี้ก่อนไปก่อนไปทำนาไปทุ่งนาไปสวนอ่ะ
อืม เช้ากินตัวนี้อ่ะ
แล้วก็ก็พกอันนี้ติดตัวไปด้วย เวลาเขาหน้ามืดเวียนหัวเขาก็จะฉีกซอง แล้วก็
ใส่ปาก
จะเทใส่ปากเลย แล้วก็กระดกน้ำทำงานต่ออยู่ได้ต่อเลย
อืม
พอกินเสร็จที่แรกบอกบ่แซบบ่แซบเอาอย่างมาให้กินบ่แซบเลย <laughs> พ่อแม่กับพ่อก็ แม่กับพ่อก็คือ แม่เขากินดีก็เลยให้พ่อกินใช่ไหมแล้วพ่อเขาบอกว่าบ่แซบบ่แซบบ่กินเขาไม่ได้เอาแซบเขาเอาสุขภาพลูกให้กินก็กินไปเถอะพอกินไปกินมาก็ติดใจก็เลยแย่งกันกินเลยตอนนี้ก็
อ่า อ่า อืม
อืม
เลยต้องส่งให้เขากินทุกวันเลย
ส่งให้ทุกเดือนเลย
เออทุกเดือนเลยทุกเดือนก็กินกันทั้งบ้านเลยตรงนี้โอเค
อืม โอเคแล้วแล้วเลยส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่ทาน
เพราะถ้าไม่
ปรากฏว่าตัวเองไม่ได้ทาน
ใช่ ตัวเองไม่ทานตัวเองก็เลยเป็นอย่างเงี้ยอย่างที่เห็น
อ่า
<laughs> เดี๋ยวจะเริ่มทานใหม่
เราจะเริ่มทานใหม่นะคะ
ใช่
เค
อ่า โอเค
แล้วถ้าถ้าเกิดวันไหนเขาไม่ได้กินเขาเขาก็คือเหมือนกับว่ามัน มันไม่ไม่ happy อ่ะไม่กระปรี้กระเปร่าอ่ะไม่กระฉับกระเฉง
เป็นยังไง ไม่กระฉับกระเฉง
อื
ถ้าได้กินแล้วคือ
อืม
ม คุณพ่อคุณแม่อายุเท่าไรคะ?
happy ทุกวันนี้คือ อายุเจ็ดสิบกว่าค่ะหกสิบ
โอ
ทั้งคู่อะนะ
กว่าแล้ว
้
อา
ใช่ชอบมากเลย เมื่อก่อนจะไม่กินโน่นไม่กินนี่จะขัดขวางจะไม่ให้เราทำงานตรงนี้ด้วยพอตอนนี้
อืม
happy โทรเช้าโทรเย็นเลยให้กำลังใจ
อื
สู้ๆให้สำเร็จ
อาโอเค
ม อ่า สุดยอดมากเลย
สุดยอดเลย
อ่า ขอบคุณผลิตภัณฑ์สองตัวนี้เลยนะคะ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะคะแล้วก็
รีเซิร์ฟกับ Vidacell
ใช่เพื่อสุขภาพจริงๆ
อืม โอเคค่ะ
อืม
ขอบคุณพี่เบลมากเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณ